สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ชำแหละนะคะชำแหละนะคะชำแหละชิ้นส่วนแล้วนะคะ
หลายคืน
ตายคืน <laughs> ตายมันจะคืนไหมนี่เราต้องชำแหละทำให้มันคืนมานะคะ พี่ตั้มมันเป็นอะไร
สตาร์ทติดยาก
สตาร์ทติดยาก มันแก่เนาะ
เท่ามันหลายปีเลยใช้งาน
<laughs> มันเฒ่าแล้ว
ใช้งานมาหลายปีเลย
นะคะแต่ว่าเครื่องยนต์มันดีกว่าคนนิดนึงแก่ยังไงก็มีอะไรเปลี่ยนเนาะ
อืม เปลี่ยนได้
สามารถสามารถอันเขาเรียกว่า
ซ่อมได้
เอ่อซ่อมได้อ่าอะไรนะ บิวรีโนเวทได้ <laughs> แต่ถ้าคนนี้แก่แล้วแก่เลยเนาะ
พยายามแล้ว
<laughs> ผ่านไปหอนมันอีก <laughs> สตาร์ทติดยากนะคะเพราะว่าเพลาเพลาหน้าขาดใช่ไหมพี่ตั้ม
อืม
แล้วเวลาเราใช้งานเราใช้เพลาเดียวใช่ไหม
แค่ข้อเดียวมันก็
มันก็เลยแพ้แรง
แรงหนักเกิน เดี๋ยวถามมันว่า
เพิ่มเป็นผู้จูงมาฉันโง่นั้น <laughs> ก็ ใช้งานเพลาเดียวก็เลยมันหนักมันเลยแพ้
อืม แพ้แรงรถ
แพ้แรงรถ ก็เลยสตาร์ทติดยากใช่ไหม
อืมนกละ
แล้วพี่ตั้มรู้สาเหตุแล้วใช่ไหมว่าจะต้องซ่อมตรงไหน
อืม ดูแหวนดูอะไรมันก่อน
ดูแหวน ต้องยกเครื่องลงป่ะนี่
เปิดรื้อฝาสูบ
เปิดรื้อฝาสูบ คือสิเป็นตายากแท้พี่น้องเอ้ย
ถ้าคนมันเป็นมันไม่ยากหรอกถ้าคนไม่เป็นมันยากอยู่
แสดงว่าช่างตั้มเป็นเหรอ
อืมทำมาหลายหลายคันแล้ว
ซ่อมซ่อมได้เองก็ดีอย่างหนึ่ง
แต่อะไรมันทำเองไม่ได้นะ
อืม ถ้าทำเองไม่ได้ก็เงินอย่างเดียวครับ
อืม ถ้าทำได้ก็โอ้ไม้ไผ่แล้วไม้ประยุงเลยทำลูกสูบ
<laughs> ไม้พยุงก็แพงนะจ๊ะ <laughs> นี่ไม้มะขามพวกนี้
นั่นแหละไม้ยูคาลิปตัส
อืม วันนี้น่าจะรื้อ
ประเทศจีนเขาไม้พยุงไปทำลูกสูบบ่ก็ซื้อไปเนาะซื้อไปละเยอะเนาะ
คิดว่าวันนี้จะเสร็จไหมพี่ดำ
อืม แล้วก็ไปซื้ออะไรแล้วหรือ
แล้วก็มาประกอบอีกใช่ไหม
อืม
เราเราจะทันงานบุญ
อืม
งานบุญบ้านงานบุญบริษัท
อ่าตอนเช้าเราก็ไป
ฮะ
เราก็ค่อยมาทำ ไปซื้ออะไรไว้แบบนี้นะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบทีหลัง
อืมแต่รู้ดูสาเหตุมันก่อนมันจะซื้อตรงไหนบ้าง
อืมแสดงว่าวันนี้ก็คงรื้อ
หรือ
หรือแล้วก็ไปซื้ออะไรไว้แล้วก็
ตอนเช้าก็ไปช่วยงานตอนเย็นก็ไปช่วยงาน
อุ้ยลืมถามว่างานงานเช้าหรืองานเพล
งานเช้า
อืม
งานปีกายนี่แหละ
ก็พยายามเคลียร์ตัวเองเนาะเราก็อยากจะซ่อมให้มันให้มันใช้ได้แล้วก็จะได้ จะได้เอ่อ ไถที่ของเราอะนะจะได้ใช้งานเนาะ ถ้าจ้างช่างอื่นก็คงจะ
โอ้ยแพงนะ
ชาร์จ ราคาคงจะ
ราคานอกสถานที่อีก
อืม คงจะแพงมากนะคะ
ทำบ่อยเลยรถอันนี้
นี่ต้องยกออกเลยเหรอ
มันติดไหม
ฮะ
หรือเบี่ยงข้างออกตัวนี้
เวียงข้างออก
อืม ถ้าติดถังน้ำมันมันรื้อฝาไม่ได้ฝาสูบ จกฝาสูบออกไม่ได้
เอาถังน้ำมันเหวี่ยงออก
อืม
ช่วงก่อนที่จะ มาทำหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็ซ่อมรถเนาะ
อืมบ้านที่เบือกก็ไปหมดเลยบางนาว
อืม บ้านมันแถวนี้เนาะบ้านมะนาวขัวสูงห้วยเบือก
อืมกกอก
กกอก อ่า กวนบุญ
อืม
คือ คือเรารับงานนอกสถานที่ด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็เอามาที่อู่เราก็โอ้ยมันไม่ใช่เป็นร้อยคันละบ่เนาะ
อืม
ที่ซ่อมรถเนี่ยนะคะ ก็ดีนะคะมีอาชีพ มีอาชีพมีความรู้ติดตัวมันมันก็ดีอย่าง
เราไปทำตอนไหนก็ได้อาชีพเดิมเลย
เรากลับเราเรากลับไปทำตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
อืม มันไม่ยากมันไม่สายหรอก พักไว้ก่อน
พักนานเดี๋ยวแรงหมดนะมันไม่มีใครทำ
เจ้าคุณไม่อู้
<laughs> ไม่เอาหรอกเจ้าคุณอะ
ไม่เอาก็ต้องเอามันต้องช่วย
แต่เราก็มีแผนมีแผนจะเปิดอู่ใหม่อยู่เนาะช่างนำเนาะ
อืม เกิดแน่นอนล่ะเร็วๆนี้ล่ะ
เปิดอู่ทำอู่ทำที่กกอกเลย เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ครบหมดแล้วนะคะ มีลิฟต์ยกแล้วก็มีปั๊มมีอะไรทุกทุกอย่างครบ
ถ้าใจก็อยากได้เส้นหลักๆเนาะมันก็ได้
ก็ถ้าอะไรอะไรลงตัวแล้ว
อืม
เนาะ พี่ตั้มเนาะเราก็กลับมาอ่ายึดอาชีพเดิม
อืม
อ่าอย่างอย่างเอ่อที่พูดถึงนี่ก็คืออย่าง อ่าคดีของคดีของลุงของป้า จบหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอะไรก็เข้าที่เข้าทางทุกอย่าง เราก็น่าจะกลับมายึดเอาอาชีพเอ่อเปิดอู่ซ่อมรถเนาะ
อืมสิบเก้า
อาชีพเดิมนะคะ
จะทำอย่างอื่นกับเขาไม่ได้แล้ว
เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง ไปรับจ้างกลมันเขาบ่
เฮ็ดเมื่อ รับจ้างค่ะ
ขุดส้วมก็บ่ได้แล้ว
จ้างขาคนกับขาจะได้เงินไหว
อืม
เอาบักนี่เนี่ยซาวล้านเลยโถเงินไง
เออ แล้วก็เอาไว้ให้ลูกให้เมียใช้เนาะตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกเนาะ
แล้วความฟังลาวไปเลย
<laughs>
ความฟังลาวความฟังลาวเมียใหม่กินเลย
หาเงินไว้ให้ลูกให้เมียให้เนาะ งานหยังก็รับหมดรับจ้างหมดบ่
ความฟังลาวเมียใหม่ไป
โอ้ยร้อนอีกแล้ววันนี้เมื่อคืนฝนตกอยู่ใบทัด มันก็แต่สิมีแหง
พอดีเลยทำมันโลหักนะ
ประมาณอยู่สองมัดนะ
เอามาอยู่นะอยู่แตะพุ่นละอยู่ก่อไผ่
สองมัดพันห้า
บ้านนาคำ
หัวใหญ่ได้เขาว่า ถูกแล้วบ่ตายรับประกันทุกขุม
ตายไปเคลมเงินคืน
อืมตายโอ้ หาเงินไปเปลี่ยน
โอ้ทำผดังพระแป้งมาขึ้นจนเพื่อบัดกีดิน คืนนี้เจ้า
มันบ่มีเสือกบัดบ่กางเกงอะดิ โอ้ย ดีที่มีร่มต้นมะขามนี้นะ ไม่งั้นดิโอ้ย ไม่ตกมาอีกสักรอบให้หนักๆเลยฝน
ตกแห้งอยู่บ่คืนนี่
แห้งอยู่
แรง จมเลยครับ โอ้มันเต็มในถังในถึงแล้วมันมันอาบนะ จมเบี้ยงเอาคาง เอาเอา ยืดไปเลย อยู่เลยสายน้ำมันขาดได้ มันมัดไว้ ถอดเชือกลงมาพี่ ทำโทษเชียร์ออกเบอร์ที่สอง
ค่ะ <coughs> ชำแหละ ออก แล้วเราก็มาติดตามตอนที่เราไปซื้ออะไรมาแล้ว แล้วช่างตั้มจะประกอบคืนเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ รอติดตามด้วยนะคะ
มันไปใส่เลยเป็นหนึ่งคือลางใส่เลยรถมันที่โลก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ